อันนี้นะคะ หลังจากเข้าไปเก็บมาแล้วนะนี่เฮามาลวกเขานะคะเนาะก็คือต้มน้ำเดือดๆเอาลงลวก บอกได้เลยว่ากลิ่นเขาหอมมากๆเลยนะคะ นี่เห็ดผึ้งพายนะคะ ต้องบอกว่ากลิ่นเขาสิหอมนะคะ หลังจากเขาลวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วเฮาก็สิเอาไปแกงง่ายหรือว่าเฮาสิไปลาบนะคะก็ได้เนาะค่ะนี่เอาออกไปลาบเลยนะคะ แยกไปลาบหรือว่ารอให้มันเย็นแล้วเฮาแพ็คใส่ถุงนะคะ หรือว่าทัปเปอร์แวร์นะคะน้อยๆนะคะ เอาเข้าไปไว้ในช่องฟรีซก็ได้เด้อค่ะนี่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิแบ่งส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ออกมาแกงเนาะค่ะเนาะ แกงของเฮาก็สิใส่หยังนะคะเนาะเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งนะคะ อันนี้นะคะครัวเฮาน้อยนะคะเฮาบ่สะดวกนี่นะคะ อันนี้คือยอดบักอือเฮาปลูกนะคะยอดเขาโอเคอยู่นะคะแกงแล้วก็เฮ็ดให้แซ่บนะคะบ่ขม แต่ว่าดอกนี่เฮาสิบ่ใส่นะคะเฮาลองไปแล้วนะคะเฮาลองลวกเบิ่งแล้วแล้วดอกเขาขมนะคะเฮาสิบ่ใส่เฮาก็ใส่ผักชีลาวนะคะนี่คือผักอีตู่นะคะเฮามีอยู่ในสวนครัวเฮาอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือส่วนที่เฮาสิแกงร่วมกันลงไปนะคะแซ่บๆนะคะเนาะ นะคะนี่คือนะคะเฮาเก็บออกมาแกงแล้วผู้ใดมักแกงลาวเนาะคะแกงลาวก็แกงง่ายๆเลยเนาะค่ะเนาะก็ใส่ข่าตะไคร้นะคะ ตอนน้ำเดือดแล้วนะคะ เห็ดเฮาก็ได้ลวกออกเอาเอ่อออกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มาคือแบบว่าเฮาปรุงเครื่องใส่น้ำปลายังเครื่องปรุงก็ตามที่เฮาต้องการที่เฮาชอบเนาะค่ะเนาะนี่นะคะ อันนี้สำหรับไทยเนาะฟอกก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ยอดบักอือที่เฮาปลูกอยู่ในสวนนะคะผักชีลาวนะคะ หลังจากอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราปรุงรสชาติแล้วนะคะ ก่อนสิปรุงลงก่อนสิปิดไฟเนาะค่ะเนาะ เติมด้วยผักอีตูเนาะค่ะ ผักอีตูนี่เติมลงไปเลยนะคะ สิได้หอมๆนะคะ เอาแค่นี้นะคะ นี่เบิ่งนะคะ หลังจากนั้นเนาะเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะนะคะก็สิได้ออกมาอย่างแซ่บสุดยอดเลยนะคะ แกงเห็ดผึ้งพายเฮาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เตรียมพร้อมที่สิเสิร์ฟแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเนี่ยเป็นตาแซ่บอุบาทอุจจองมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะคะ อันนี้สำหรับคนมักเห็ดเนาะค่ะเนาะแบบแกงสดๆเลยค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวแลงนำกันค่ะ